ว่า เห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย มียามเฝ้าอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆด้วย
ไลลา
เฮ้ย
เบอร์สอง
เออเออ เออ
ทุกคนทางนี้ทางนี้
ไลลา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไลลาเขาตายไหมเนี่ย
ไลลากะแรงได้ค่ะพี่กาย
ฮะ เฮ้ย โอ้หายใจอยู่หายใจอยู่
ไอ้กายไปยกขา
ยกขา
เออเร็ว
เฮ้ยหนึ่งสอง
เบาๆ
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่มีคนเห็น แล้วก็ไลลาทำลายกล้องวงจรปิดไปแล้วคงไม่มีคนรู้หรอกเรารีบไปกันเถอะก่อนที่จะมีคนเห็น
ไลลา ไหนๆแล้วก็จัดการคนเฝ้าประตูไปแล้วทำไมเราไม่เข้าทางประตูไปเลยล่ะ เพราะว่าเราต้องเลี่ยงกล้องวงจรปิด
ถ้าเป็นไปได้ เลี่ยงทุกตัวได้ยิ่งดี
ถ้าจะเลี่ยงสิ่งที่เรียกว่ากล้องวงจรปิดเราจะเข้าไปยังไง
เราจะไม่ปีนหรือว่ากระโดดเข้าไป แต่เราจะแอบเข้าไปแบบเงียบๆต่อจากนี้ เราจะทำตามแผน
ที่ว่า เห็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไปเถอะ
เห็นผีปะวะ ชัวร์นะ
ถ้าดูจากในรูปที่ลุงสมชายถ่ายมาให้ ทางนู้นน่าจะเป็นหน้าบ้าน เราเข้าข้างหลังบ้านกันเถอะ
เฮ้ย ได้เวลาเปลี่ยนเวรแล้วเว้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ พวกมันมาแล้วครับ
พวกมันมาแล้วครับเสี่ย
กูรู้แล้ว